เอาวันนี้ พามาชมอีแตนซิ่งอีกหนึ่งลำ อันนี้เป็นเครื่อง นิสสันครับ CD25 ครับ เหมือนเดิมครับกระบะเปิดข้าง3ทิศ แต่คันนี้จะไม่มีหลังคา เป็น เปิดข้าง3ทิศครับ คัสซีดามบนดามล่างครับ ดาม6มิลครับ เป็นเปิดข้าง3ทิศ คันนี้สเปคยาว2.80 เมตรกว้าง1.60 เมตรครับ ซับในจะเป็นลายตีนไก่นะครับลายเม็ดข้าวสารครับ ก็ยังได้สั่งจองทำกันได้เรื่อยๆครับ ชอบสไตล์ไหนสีไหน ชอบเครื่องอะไร สเปคไหนครับ นี่กำลัง ไล่เก็บรายละเอียดครับ กำลังทำที่ใส่กระจกครับ คัสซีใหญ่ดีครับ CBM อันนี้ก็ไม่แพงครับจบไปประมาณ 80,000 ครับ รวมทำสีครับ ทั้งโครงทั้งเครื่องทั้งค่าเหล็กค่าแรงทั้งหมดครับ ซับในจะเป็น ลายเม็ดข้าวสารนะครับ เครื่อง27ครับ คัสซีซับบนซับล่างครับ ดูเฟืองท้ายกันครับ เผาท้ายบิ๊กเอ็มครับ ก็ เหลือคันดำคันนี้ครับคันหนึ่ง กำลังทำครับดำเครื่อง85ครับ เพาลอยแล้วก็มีสโลกลางครับ เป็นดักกระบะยกดำได้ครับยกหัวได้ด้วย แล้วก็เหลืออีก 2-3 คันครับหน้าบ้าน พามาชมครับ ก็ท่านใดสนใจก็ ยัง ติดต่อกันเข้ามาได้ครับ อย่างคันนี้ครับ เป็นรถต่อใหม่ หรือจะเป็นมือสองครับของอู่พรพัฒนา อันนี้เป็นมือสองพร้อมเครื่อง11แรงครับ มีสโลว์ด้วยนะครับคันนี้ สโลว์ หรือคันนี้ก็ถูกครับ 38,000 บาทเอง 38,000 บาทนี่พร้อมเครื่องด้วยนะครับ เครื่อง 11 แรง 5 กิโลหน้าเบรกน้ำมันครับแหนบ2ชั้นก็4นิ้วครับ4หรือ3เดียว จำไม่ได้ อ๋อก็ซีหน้า4ครับแหนบ2ชั้น แต่มันไม่มีฝาท้ายนะครับ 35,000ครับเอ้ย 38,000ครับ ส่วนคันนี้ 75,000ครับ มีสโลว์ด้วยพร้อมเครื่อง11แรงกระบะเปิด3ทิศครับ คัสซีมิตซูครับ ส่วน คันหน้าบ้านก็เป็น 85,000 บาทครับเป็นรถต่อใหม่ครับคันนี้ คันนี้เป็นรถต่อใหม่นะครับ ยาว2เมตร70กว้าง1.60 เมตรครับ 85,000ครับส่วนคันนี้ 75,000 บาทครับสโลกลางสโลปลายเกียร์ครับ พร้อมเครื่อง11แรงคัสซีดีครับ คัสซีไม่ผุ ก็ สนใจคันไหนก็โทรติดต่อเบอร์เข้ามาที่เบอร์ 0860573965 นะครับ อู่ป็อกการช่างบุรีรัมย์ครับ ชื่อร้านเรา มันจะเป็นรถมือสองครับ ราคาถูกๆครับ เหลืออยู่ประมาณ4คันครับตอนนี้กับคันดำคันนี้ ก็สนใจคันไหนก็เดี๋ยวทักมาคุยกันครับโทรมาคุยแอดไลน์มาก็ได้ครับเบอร์นั้นเลยครับเบอร์ไลน์ผม ก็เดี๋ยวจบกันเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ ครับสวัสดีครับ